มอง ตะวันละฟ้า นกกา ก็บินกลับรัง จากจันแจ้วแววยินเสียงใบตาล รับลมอ้างว้างยืนต้นเดียวได้ ใจ พี่คิดถึงน้องเนื้อทองเจ้าจากบ้านนา แผ่วแผ่วแววข่าวแก้วกันดา ไปเป็นดารา อยู่เมืองบางกอก ลืมไตปลา ลืมโนรา ลืมนั่งลุง ลงเมืองกรุง ลืมผ้าถุง ลืมโนรา ยาม ตะวันละฟ้า นกกา บินผ่านเลยรัง ว่าแม่นแล้วว่าโอ้แม่แก้วกันดา ไปเป็น ดารา เปลื้องผ้าอวดกาย ใจ พี่คิดถึงน้องเนื้อทองเจ้าจากบ้านนา แผ่วแผ่วแววข่าวแก้วกันดา ไปเป็นดารา อยู่เมืองบางกอก ลืมไตปลา ลืมโนรา ลืมนั่งลุง ลงเมืองกรุง ลืมผ้าถุง ลืมโนรา ยาม ตะวันละฟ้า นกกา บินผ่านเลยรัง ว่าแม่นแล้วว่าโอ้แม่แก้วกันดา ไปเป็น ดารา อยู่เมืองบางกอก ว่าแม่นแล้วละโอ้แม่แก้วกันดา เธอเป็นดารา เปลืองผ้าอวดกาย สวัสดีครับลืม มาลีฮวนน่านะครับสำหรับเพลงนี้นะครับก็เล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับคอร์ด A minor นะครับคอร์ด F นะครับคอร์ด C นะครับอ่าคอร์ด C จะจับแบบนี้นะครับผมเป็น C major เซเว่น นะฮะอ่า C จับแบบนี้นะครับจับคอร์ดฟอร์มคอร์ด C แต่ว่าเอานิ้วชี้ขึ้นนะครับผม อ่านะครับนิ้วกลางลงที่เส้นที่สี่ช่องสองแล้วก็นิ้วนางลงที่เส้นที่ห้าช่องสามครับอ่าดีดลงก็ดีดลงห้าเส้นล่างก็พอนะครับ อ่า C major เซเว่น นะครับ A minor คอร์ด F จับแบบไม่ต้องทาบ E minor นะครับคอร์ด G นะครับผมอ่ากลุ่มของคอร์ดง่ายๆนะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ดนะครับก็ อาจะใช้จังหวะการตีคอร์ดเต็มห้องนะครับผมซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมก็ฝึกตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับอ่าลงขึ้นจะเป็นตัวในวงเล็บนะครับถ้าเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดแบบนี้ได้เลยนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม ก็ใช้จังหวะการตีคอร์ดประมาณนี้ครับอ่าสำหรับผมวุธ กีต้าร์มิวสิคจะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้ครับอ่าและพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กดไลค์ให้แน่เด้อถูกใจให้น้ำแน่คอมเมนต์ให้แน่แม่ กดแชร์แน่จากเธอ หนึ่งคน หนึ่งใจคงไม่มากมาย อยากขอแค่กำลังใจเท่านี้ หากเธอได้ผ่านมาช่วยรักษาน้ำใจไมตรี กดไลค์สักทีคงไม่ว่ากัน